สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับเดี๋ยววันนี้มาชมเหรียญของหลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะนะฮะเชียงใหม่สักเหรียญหนึ่งนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญครบหกรอบเจ็ดสิบสองปีของหลวงตาม้าวิริยธโรนะครับ อ่าชื่อของท่านคือพระอาจารย์วรงคตวิริยธโรนะวัดพุทธพรหมปัญโญวัดถ้ำเมืองนะนะครับตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เหรียญนี้พิเศษก็คือมีจานอยู่ประมาณสามแห่งนะครับ อ่าแล้วก็ก็เป็นรูปของหลวงปู่ดูอยู่ด้านบนแล้วก็ มี หลวงตาม้าอยู่ด้านล่างแล้วก็มีฉายาของท่านอยู่ตรงนี้นะครับเขียนว่าเจ็ดสิบสองด้วยนะฮะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นสมเด็จ องค์ปฐมนะครับก็จะเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องนะฮะพระมหาจักรพรรดินะครับ เนี่ยนะครับแล้วก็นั่งอยู่บนครุฑนะครับแล้วก็มีข้อความเขียนว่าครบหกรอบนะครับ นี่นะ มงคลอายุหกรอบเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดซูมกันไปเลยนะครับเพื่อนๆอ่า นี่นะ ก็เป็นหลวงปู่ดูอยู่ข้างบนนะครับอ่าองค์นี้เป็นหลวงปู่ดูนะครับอันนี้เป็นหลวงตาม้านะ อ่าแล้วก็มีเจ็ดสิบสองนะครับแล้วก็นี่ก็คือวิริยะทะโลนะครับ ตรงนี้เป็นรอยจานสองแห่งนะครับด้านหน้านะ โอเคซูมดูนะครับ ลงกล้องสักนิด นี่นะครับ นี่หลวงปู่ดูนะฮะ ก็มียันนะ อันนี้เป็นรูปหลวงตาม้านะครับมีสร้อยประคำคล้องคออยู่นะครับห่มคลุมนะ ที่สำคัญตรงนี้ครับเพื่อนๆมีจานของหลวงตาม้านะ ด้านนี้หนึ่งรอยนะครับ นี่นะฮะแล้วก็ ด้านนี้อีกนะครับ เป็นเหรียญรูปไข่นะครับเนี่ยส่วนด้านล่างนะครับก็ จะบอกวาระที่สร้างนะครับก็คือครบเจ็ดสิบสองปีของหลวงตาม้านะครับก็คือหกรอบนะ แล้วก็มีฉายาของท่านนะครับก็คือ วิริยะทะโลนะครับเนี่ยนะวิริยะทะโลนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเหรียญที่น่าเก็บอีกเหรียญหนึ่งนะวาระดีแล้วก็มีรอยจานแล้วก็ นะเป็นสีเงินสวยๆเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าสภาพเหรียญเดิมๆเนี่ยจะมีห่วงหรือเปล่าครับถ้ามีก็แสดงว่าอันนี้หักนะหรือถ้าไม่มีก็จะเป็นรอยแบบนี้นะครับ อ่าผมได้มาแบบนี้นะก็เลยไม่แน่ใจว่าที่แบบสมบูรณ์จริงๆนะมีห่วงหรือเปล่านะฮะด้านหน้าประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะทีนี้เราไปดูด้านหลังกันนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นสมเด็จ องค์ปฐมนะครับที่เป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องมหาจักรพรรดินะครับ แล้วก็จะมีรอยจานนะฮะ ไม่แน่ใจว่าฝั่งนี้มีไหมอ่าแล้วก็มีจานอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่นะ เนี่ยนะครับ ถ้าเพื่อนๆนึกพระพุทธรูปทรงเครื่องก็แบบอารมณ์เหมือนพระพุทธชินราชอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยนะแล้วก็ ตรงนี้นะครับเขียนว่า มงคลอายุนะครับ ตัวหนังสือตั้งๆชันๆขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยนะ มงคลอายุแล้วก็ตรงนี้เป็นพญาครุฑกลางปีกอยู่นะครับ เนี่ยนะแล้วก็เขียนว่า ครบหกรอบนะครับตรงนี้นะ เนี่ยนะครับ เราไปดูหน้าองค์พระพุทธสักนิดหนึ่งเนี่ยเป็นประมาณนี้นะเพื่อนนะ ขอบก็ เรียบๆนะครับเนี่ยนะ อารมณ์เหมือนเหรียญหล่อนะผมว่าแล้วก็ทำกระไหลเงินอะไรเงี้ยนะ นะครับ แล้วก็เหมือนพ่นทรายนะดูพื้นเป็นแบบพื้นทรายๆนะ เนี่ยนะครับ ก็ได้ทั้งหลวงตาม้าหลวงปู่ดู่แล้วก็พระทรงเครื่องมหาจักรพรรดินะครับ แล้วก็มีพญาครุฑอีกนะครับก็คือบารมีอะไรเงี้ยผมว่า น่าจะเอาไว้ถือเวลาแบบ สวดมนต์มหาจักรพรรดิก็ได้เลยนะครับแล้วก็ยังมี รอยจานของหลวงพ่อหลวงตาม้าอีกเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะ สำหรับเหรียญนี้นะน่าใช้เหมือนกันเห็นแล้วผมก็รู้สึกว่าเออครบองค์ประกอบดีนะครับก็เลย บูชามาเก็บไว้สักหน่อยนะครับ เนี่ยนะ นะ สวยดีนะเป็นดีไซน์ที่ครบดีนะฮะเนี่ยนะด้าน ด้านหลังก็เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นพระมหาจักรพรรดิทรงเครื่องนะพระพุทธมหาจักรพรรดิทรงเครื่องมีวาระเขียนบอกนะว่ามงคลอายุครบหกรอบของหลวงตาม้า นั่งอยู่บนพญาครุฑที่กำลังกางปีกนะครับที่มีพลังอำนาจบารมีเยอะๆนะฮะแล้วก็มีรอยจานนะ อันนี้ก็เป็นหลวงปู่ดู่ซึ่งท่านเป็นอาจารย์ของหลวงตาม้านะครับ ซึ่งหลวงปู่ดู่ท่านก็เหมือนเป็นแบบ พระโพธิสัตว์องค์หนึ่งเลยนะครับเนี่ยนะ แล้วก็มีเลขเจ็ดสิบสองแล้วก็มีฉายาวิริยะทโลของหลวงตาม้าด้วยอยู่ตรงด้านล่างนะครับ อ่าก็ถือว่าครบถ้วนดีนะครับสำหรับเหรียญนี้เก็บรายละเอียดดีไซน์ได้ค่อนข้างโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพลสำหรับเหรียญนี้นะอ่า เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามบ้านสวนลุงติ่งนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ